สวัสดีชาวโลกนะครับ วันนี้ โหน่งกรรชัยมาอีกแล้วนะวันนี้มาทำคอนเทนต์นอกสถานที่นะวันนี้พาทีมงาน สาม ดี นะครับมา เที่ยวนะครับหลังจากโหมกระหน่ำตัดหญ้าและ เกาะแกบดำนะฮะเพื่อได้เงินมา หนึ่งพัน บาทนะครับวันนี้เอามาเที่ยวกันนะครับโอ้ย กระหน่ำกันอยู่สองวันนะครับเดี๋ยวกลับไปนี่ก็ต้องตัดหญ้าอีกนะครับ ช่วงนี้ หยุดรับงานนะครับสามวันนะครับ วันที่แปดนะครับ ต้องไปตัดสวนหย่อมอีกนะครับ โอเคครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะฮะมันยาวไปเมมจะเต็มครับ
ทำไมน้องไม่แต่งงาน น้องต้อง
สามนี้
ก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงาน ให้คุณพี่ โอเคนั่งพักอยู่ฟิวมาฟิวมาแบตเตอรี่พี่แบตเลยแบตเต็มแบตเต็ม
เออ อดใจไม่ไหวแล้วเนี่ยอยากจะไปเข้าห้องน้ำนะครับ ก็ไปอ้วกกัน
คนเทน้ำแข็งแล้วเต้นด้วย
ตอนนี้ก็ รอเด็กเอ็นนะครับรอเด็กที่จะเอามาเชือดกันนะฮะ ในระหว่างรอก็เชือดตัวเองไปก่อนนะครับ หลังจาก เก็บใส่กำมือกันมาหลายคนนะวันนี้ช่วงที่เล่นน้ำกัน คาอยู่ในมือนี่หลายคนกลับไปก็เอาไป จัดการนะครับในห้องกันซะเลยนะฮะโอเค พอวิสิตไปไหนเนี่ยไปอ้อนเมียอีกแล้วมั้ง
เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายแต่ที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้
ในคัน
เออเดี๋ยวจะดู
ที่ไรคนโลกทุกที แต่จ้า
ป้ามารีรอร้องท่อนเดียวพอป้า
ต้องคอยขันอยู่อย่างเงี้ย ไม่เคยขันสักที
ได้ไหม
หนู
เอาไปนะ
ก็หาย โอ๊ย
เอานวลถือไปดิ
เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย
ป้ามารีร้องท่อนเดียวนะฮะ
อยู่ข้างในมันพูดที่ไรคนลุกทุกที จะเอาอะไรยกให้ทันที จะกิน จะหลับจะนอนจี๊ด คนลุกคนชัน
มาแล้วท่อนที่ถนัดมาแล้ว ร้องได้อยู่ท่อนเดียวนะ
แหมจะค้างอย่างเดียวเลย
จ้าอยากดูหน่อยมันก็คง
เดี๋ยวแทนมันเลย
อยู่อย่างเงี้ย ตอนเด็กๆไม่เคยคันสักที
ร้องไม่ได้ก็ร้องท่อนที่เราถนัดอย่างเดียวพอนะฮะ
โอ๊ย
เนี่ยได้ได้นะฮะท่อนนี้
ถ้าร้องไม่ได้ก็ค้างอย่างเดียวครับ
อายุมากแล้ว สี่สิบยังแจ๋ว แจ๋ว
ไอ้นิดรับเลยจะให้แจกทิปซะหน่อยเนี่ย
แม่ว่าข้าเพื่อตามน้องเอ๋ยตามนางนอนตอนสามสิบ
อยู่บนรถไม่ได้ร้องนะครับพอรถจอดพักน้องก็มาแอบร้องอยู่คนเดียวนะ ไม่รู้ว่าเก็บกดหรือเปล่านะฮะ ตอนอยู่บนรถไม่ใครได้ร้องนะฮะ เอาเอาเต็มที่ไปเลยเอา ให้โอกาสซ้อมไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวขึ้นรถไปแล้วเราจะยาวนะฮะ บอ
เสียงไปเอาเสียง
พี่กบ
คนนี้คนนี้ยังไม่เปลี่ยน
บอพี่กบผมเป็นการ์ดดูแลความปลอดภัย
เดี๋ยวพี่ดูแล เดี๋ยวพี่ดูแล
พี่นี้เมื่อคืนนี้พี่นี้ยิ่งกว่านี้อีกเหรอ เอาเลยรัดรัดกลุ่มเลย
เรียบร้อย
เอาไป
ใช่อันนี้
เดี๋ยวมันก็ดึงขึ้นอีก
โอ้ยพอ
อะไร
อยากชวนไปเที่ยวผับเลยเนี่ย
อะไรเหล้าพี่เหล้าขาวหรือเหล้าสีเหล้าสี
พี่
กินขาวพี่ดัง
เอาเหล้าขาวมา
พี่ดังขอเหล้าหน่อย
พอมึงดื่มที่ไรมึงเห็นนรกอเวจีมึงเดินทีเซทีใครๆก็เรียกมึงเมรี วนตั้งแต่ละเล่าถึงงานรำวงประเพณีแยกไปนักร้องบนเวทีแล้วแอบไปหลับข้างเจดีย์บิ๊กยิ่งกว่า เอ อี แปดหกลงอากินะเดี๋ยวก็เอาอีกละถ้าไม่ทันไรมึงเมาอีกละกูเดาเลยนะเดี๋ยวมึงจะเมาระเดินไปว่าตรงเสาระแล้วพอเขาไล่มึงต้องกูจะเผาระที่ข้าจะเก่าตามสเต็ปลำบากจะตามจะเก็บเข้าใจว่าคนโดนทิ้งมันอยู่คนเดียวแล้วใจจะเจ็บแต่แขนเหน็บแต่ขวดเหล้าจะมีใครควงมึงขวดเหล้าไปบอกรักใครคงไม่เข้าใจถ้าคอมึงแห้งแล้วขวดเหล้า